โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปิด ลูกแก้วนะครับผม ลูกแก้วตอนนี้ เลขนำโชคผมนะ ตอนนี้อยู่ที่120แล้วนะฮะ ก็ถ้าสมมุติว่าผมเปิดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมก็จะได้ ลูกแก้วเหรียญเนี่ย ลูกแก้วเวทมนต์เนี่ยนะ ไปสุ่มลอตเตอรี่เพื่อไปแลกพวก skin พิเศษนะฮะ อ่ะ เขาบอกกันนะฮะว่าสมมติว่าเลขนำโชคนี่เราหมุนจนมาถึง120แล้ว เราก็จะสามารถที่จะได้ skin นะฮะ เนี่ยผมเคยแลกเลยไปแล้วลิงนะ ผมก็หมุนไปเรื่อยๆนะฮะ เล่นมา เกือบ3 เดือนแล้วนะฮะ เพิ่งกลับมาเล่นนะ กลับมาเล่นเก็บไปเรื่อยๆนะ เก็บเพชรเก็บอะไรเพชรในวิธีการเก็บก็ กดใช้ skin หรือว่าฮีโร่ที่เรามีอยู่แล้วนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็จะสุ่มนะ อ้าว ไม่มีลูกแก้วเดี๋ยวผมไปซื้อก่อน เพชรที่เรามีนะฮะ เราก็สามารถไปซื้อลูกแก้วได้นะฮะ ในไหนเนี่ยอยู่ไหนนะ อยู่ร้านเพชร ร้านเพชร เดี๋ยวผมหาก่อนนะ นี่ร้านค้าเพชรนะฮะ นี่ ซื้อใช้ทั้งหมด200พอยสีแดงนะฮะ โอเค เราจะไปหมุนแล้ว ปึ๊บ ได้แน่นอนนะฮะ ได้แน่นอน ได้แน่นอนนะฮะ นี่ฮะ ลูกแก้วเวทมนต์นะฮะ120 120แล้วครั้งที่121นี่เราจะได้นะฮะ นี่เราได้มาแล้ว ลูกแก้วนี่เราก็สามารถมาแลกนะฮะว่าเราจะแลกตัวอะไรนะ ดวงสีทองก็สวยนะ กิฟซี่ก็สวยแต่ผมมี skin นี้อยู่แล้วนะ โอเคฮะก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผม ก็ใครยังไม่รู้ก็ ว่าเลขนำโชคเอาไว้ทำอะไรนะฮะ ก็ นี่ฮะดูคลิปนี้จะเข้าใจนะฮะ พอหมุนถึง121ครั้งที่121จะได้ลูกแก้วพิเศษ ไว้มาแลก skin ในร้าน skin ชัวร์ฮะ confirm ครับผม ขอบคุณครับ